สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ สาวอ้วนกินแซ่บมาแล้วจ้า หลังจากที่สาวอ้วนห่างหายไปโดนเนาะจ้า สาวอ้วนบ่สบายได้นอนโรงพยาบาลเนาะจ้า มื้อนี้สาวอ้วนออกจากโรงพยาบาลมา คิดมากับเมนูคิดอยากซดฮ้อนๆ จ้ะ สุกี้น้ำจ้า มาเด้อจ้า มากินแซ่บกินนัวกับสาวอ้วนเด้อจ้า แซ่บจ้า ขอราดน้ำจิ้มอีกแต่เด้อจ้า เพื่อความเข้มข้น คิดจะกินหยังส่วงๆ จ้ะ แซ่บจ้ะ มาเด้อจ้ะ สุกี้ฮ้อนๆ ช่วงบ่ายๆ เนาะจ้ะ หลังจากที่เฮ็ดข้าวต้มผัด เฮ็ดข้าวต้มมัดแล้วนะจ้ะ ตอนนี้กำลังนึ่งกำลังต้มอยู่จ้า มื้ออื่นเป็นงานประเพณีบุญข้าวสากของอีสานบ้านเฮาเด้อจ้า มื้อนี้หลายๆ บ้านเลยสิเฮ็ดขนมหวาน เฮ็ดกับข้าวกับปลาไว้เตรียมไปวัดมื้ออื่นเนาะจ้า ไปแต่งพาข้าวหาญาติผู้ล่วงลับไปแล้วเนาะจ้า สาวอ้วนใส่ทุกอย่างที่มีในตู้เย็นจ้ะ ใส่แฮมโบโลน่า ใส่ไข่ ใส่บักไข่หลังหมู ใส่ 30 กีบสะใบายนางจ้ะ กะหล่ำแล้วก็วุ้นเส้นจ้ะ อากาศจังหวัดเลยมื้อนี้ฮ้อนอบอ้าวจ้ะ มืดครึ้มอบอ้าวคือฝนสิตกนี่ล่ะจ้ะ แซ่บนัวคือเก่าจ้า ซดน้ำฮ้อนๆ เหงื่อไหลจ้ะ ไปนอนโรงพยาบาลอาหารมีแต่จืดๆ เนาะจ้ะ อาหารผู้ป่วยเนาะ แซ่บจ้ะ ก้มหน้าก้มตากินหิวจ้ะ แซ่บจ้า อิ่มแล้วจ้า สาวอ้วนก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับดูรับชมคลิปสาวอ้วนเด้อจ้า ถ้าสาวอ้วนกินบ่สุภาพ กินมูมมาม หรือว่าเว้าบ่สุภาพ ก็ขอโทษขออภัยนำแด่เด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวอ้วนกินแซ่บนำแด่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สาวอ้วนกินแซ่บลาไปก่อนจ้า สวัสดีจ้า